พี่ไม่ตัดเงินเดือนใครเลย สักคนเดียวโควิดกลายเป็น opportunity ที่จะ showcase ว่าเฮ้ยเราสามารถปรับตัวได้ พอทำ beauty แล้วทุกคนจะชอบคิดว่าพี่อิน จริงๆ พี่เริ่มจากการเป็นเด็กสายวิทย์ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาอยู่วงการการตลาดเลย แต่พี่อะอินกับความ dynamic ของมัน การทำการตลาดมันไม่ใช่แค่ครีเอทีฟแต่จริงๆแล้วการที่เรามีเรื่องตัวเลข มันจะช่วยทำให้เรารู้จักวิเคราะห์ได้ดีขึ้น ก็เลยเริ่มตกหลุมรักการทำการตลาดจริงๆ จังๆ ในชีวิตพี่ที่ทำงานด้านการตลาดมา10กว่าปีเนี้ยส่วนใหญ่พี่ไม่เคยได้โจทย์ง่ายอะถ้าไม่ติดลบเยอะๆ ก็ launch ใหม่เลยทำงานแรกเราทำให้ซัมซุงมือถือ แต่เข้ามาวงการนี้จริงๆ ที่เป็น beauty ก็เริ่มไต่เต้ามาจาก Unilever ก่อน ที่เปิดประตูให้เข้ามาสู่ personal care แล้วคุณนาตาลีของ L'Oreal เนี่ยเป็นคนเปิดประตูของ beauty จริงๆ ซึ่งตอนนั้นโจทย์ก็คือเขากำลังจะจบปีที่ 2 ที่ทำคานแล้วมันก็ไม่ได้เปี้ยงเท่าปีแรก ก็เลยต้องรื้อโจทย์ทุกอย่างมาทำทั้งหมด พี่เนี่ยโชคดีตรงที่ว่าพี่ได้ทำงานกับคุณชมพู่ไปคานส์มาด้วยกัน คือเป็นคนที่ professional ที่สุดแล้วอะแล้วก็ปีนั้นเป็นปีที่คานส์น่าจะ success ที่สุดในบรรดาคานส์ที่เคยทำพอมาผสมผสานกันกับความบ้าเลือดของพี่ในการทำอะมันก็เลยทำให้มันผสานลงตัว พอได้โจทย์ next เราก็ lucky ว่าเรา success target ที่เราตั้งไว้ภายในเวลาไม่ถึง 1 ปี คือพี่ไม่เคยคิดถึงแค่ marketing มันเลยต้องทำตั้งแต่หัวจดเท้า สัมภาษณ์ BA เองทุกคนเพื่อจะ make sure ว่าได้อย่างที่พี่ต้องการ มันเลยอินมาก แล้วก็โจทย์ใหญ่ที่สุดกลายเป็นโจทย์ Maybelline เพราะว่าเคยเป็นเบอร์หนึ่งด้วย teamwork ที่ strong แล้วก็ strategy ที่ถูกที่ถูกทางทำให้เรา turn มาเป็น positive ภายในไม่ถึงปีเหมือนกัน ถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมท้อคืออะไร คือความเหนื่อยความยากที่มาจากงานกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงอะที่เติมให้พี่แบบยิ่งอยากทำไปเรื่อยๆ you จะ manage ยังไงให้ทุกคนเนี่ยเห็นตรงกับ you หรือไปด้วยกันกับ you คือพี่ต้องการให้คนที่อยู่ในทีมพี่ภูมิใจ ว่าเขาอยู่ทีมพี่ลาล่า ตอนที่เข้ามา Yves Rocher ทุกคนจะแบบใช่หรอ คือแบบ personality แกมันไม่ได้เหมือน Yves Rocher แต่เหตุผลที่พี่อยากจะมาร่วมงานกับ Yves Rocher เพราะว่าเขาอยากจะเปลี่ยนตั้งแต่คนทำงานเปลี่ยนวิสัยทัศน์ อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ตื่นเต้น แล้วก็สินค้าที่ Yves Rocher ที่ขายที่เมืองไทย 100%เนี่ยมัน import มาจากฝรั่งเศส เป็นแบรนด์ในไม่กี่แบรนด์ทั้งโลกเนี่ยที่มีครบ category ทั้ง hair skin bath body perfume makeup คือมีครบทุกอย่างที่คุณจะนึกถึงเวลาที่คุณต้อง groom หัวจดเท้า ใช้ natural ingredient ประมาณเกือบ 100%ของ product ทุกทุกพืชพันธุ์เราเนี่ยทาง researcher ซึ่งเป็นคนของเราเองเนี่ยไปหามาจริงๆ ซึ่งเป็น natural ingredient ที่หายาก ขวดก็ต้อง recycle เพราะว่ามันจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม คือสวยโลกไม่เสีย จนกระทั่งมาเป็น number one brand ในฝรั่งเศส เชื่อไหมว่าเขาไม่ได้ทำการตลาดแต่เขาโตทุกปี เขาอยากให้ผู้หญิงหรือ gender อื่นทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพดีจริง ๆ ที่ราคาจับต้องได้ คนที่ลองใช้แล้วสินค้ามันดีก็จะกลับมา ทุกทุกอุตสาหกรรมกระทบทั้งหมด ความงามพี่ว่าเป็นหนึ่งใน top list ที่กระทบมาก ๆ เพราะว่ามันกลายเป็นไม่จำเป็นขึ้นมา จากที่เคยแบบว่าไม่ได้วันนี้ไม่ซื้อลิปสติกจะต้องขาดใจตาย มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว อย่างที่บอกคือเรามีโจทย์ของเราอยู่แล้ว ว่าเราจะ transform ของเราตั้งแต่เดือนมกราก็ดีขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในแค่เดือนเดียว คือทุกอย่างกำลัง go on ได้ดี แต่ว่าพวกพี่เริ่ม sense เราก็เลยคิดถึงโมเดล e-commerce การที่เขามาขายของได้บนไลน์บนโทรศัพท์เนี่ยทำให้เขาได้ค่าคอมมิชชั่นยัง cover อยู่ เราพยายามมากที่สุด คือ last thing ที่เราจะให้คนออกหรือว่าตัดเงินเดือน จริงๆ เรามีplan กำลังจะ launch ตัวที่เราเรียกว่า social selling ซึ่งฟิตมากอะกับช่วงสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องพยายามอยู่รอดด้วยการทำอันนี้ test 22อ่ะใช้ได้ 23 เขาประกาศ shop ปิด โอ้โห ก็คือแบบก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้เราสามารถรอดจากโควิดมาได้ ไม่รู้แบบเร็วเกินไปที่จะบอกรอดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องดูว่ามีwave 2 wave 3หรือเปล่า ตอนที่ร้านกลับมาเปิด 17 พฤษภาจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนพฤษภาเนี่ย เราโตมากกว่าปีที่แล้วกลับมาบวก 50%ก็เลยเป็นโชคดีที่นอกเหนือจากยอดขายก็คือการที่เราไม่มีผลกระทบอะไรเลยกับพนักงาน ช่วงสถานการณ์โควิดอันนี้คือ disrupt ที่สุดแล้ว แล้วสิ่งที่เราทำในช่วง short period of time ทุกคนกลายเป็นสามารถปรับตัวได้ ถ้าอยู่จะ win หรือ die สิ่งเดียวเลยคือต้อง stay alert โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการ beauty เพียงแต่ว่าใครจะเร็วกว่ากัน ใครจะเห็นอะไรได้ชัดเจนกว่ากัน